สวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วครับคลิปนี้ครับสิพาพี่พาน้องครับ มาเบิ่งวิธีการเก็บเห็ดครับ เก็บเห็ดนางรมหน้าแรกเก็บอย่างไรนะครับให้ดอกเห็ดต่อไป เวลาที่มันออกหน้าสองนะครับให้มันออกได้ดีคือเก่า นะครับเนาะอุปกรณ์ของเฮากับบ่มีหยังครับหนึ่งก็คือตะกร้าครับ อ่าง่ายๆเลยตะกร้าผ้าตะกร้าอย่างเฮานี่แหละครับซื้อตามตลาด นะครับเนาะสองครับช้อนครับ ช้อนครับช้อนเอาไว้ควาน หน้าดอกครับเอามาเบิ่งนะครับเด้อ ว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดครับ อันดับแรกนะครับเนาะ อ่าเฮาก็เลือกดอกเห็ดนะครับที่เฮาสิเก็บครับ เบิ่งครับดอกที่เหมาะกับการที่เฮาสิเก็บ มันก็ผมสิเลือกเอาดอกประมาณนี้เนาะครับเนาะดอกใหญ่จังหน่อยครับเฮาครับกำที่คอเห็ดครับตรงโคนมันนี่ครับ เห็ดมืออ่อนๆครับอ่า ขยับนะครับ ขยับแบบนี้ครับ ปึ๊บครับหน้าแรกครับเขาสิออกมาทางไอ้ ผ้านุ่นนะครับเนาะที่เพิ่นอัดปากเห็ดตอนนี้เพิ่นหยอดปาก ครับสิเป็นลักษณะนี้ครับ อ่าเฮาก็วางใส่ตะกร้าเลยครับ ปึ๊บนะทีนี้เฮามาเบิ่งครับอ่า ตรงปากก้อนเห็ดที่เฮาเก็บเนาะครับเนาะสิเป็นลักษณะนี้ครับ เฮาก็ใช้วิธีการเอา นะครับก้นบวงครับก้นบวง ขวานครับขวาน นี่ครับให้มันมีนะครับเนาะ เม็ดมะข้าวโพดออกมาแบบนี้ครับ อ่าเม็ดข้าวโพดออกมาแบบนี้ นะครับเราก็ใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ นะครับเนาะเก็บออกไปครับเพื่อที่สิ กันหนูครับหนูมันจะบ่มาแทะ อ่าเราก็ควานทำความสะอาด เบาๆนะครับเนาะเบาๆอ่า ถือว่าเป็นการเซตครับใน การควานปากเห็ดก้อนแรกนะครับเนาะเราก็ไปเรื่อยๆครับ ก้อนที่สอง อ่าคือเก่าครับ เห็ดคือเก่า นะครับเนาะเห็ดมืออ่อนๆครับแบบนี้ครับ ขยับขึ้นขยับลงขยับขึ้นขยับลงแต่ว่าอ่าหัวโปมือเฮากับนิ้วกลางครับจับแน่นๆนะครับนี่ มันสิบ่หักครับบ่หักคาปากก้อน เนาะครับเนาะ ถ้ามันหักคาปากก้อนครับตีนเห็ดหักคาปากก้อนแล้ว เวลาที่เฮาหดน้ำต่อไปครับ มันสิเน่า พอเน่าปุ๊บมันสิมีหนอน นะครับเนาะทุกครั้งเฮาก็ต้อง นะครับเมื่อเฮาเก็บ ดอกเห็ดแล้วเฮาก็ต้องควานควานเบาๆครับเป็นการทำความสะอาดปากก้อนน้ำ นะครับเนาะอ่ะต่อไปครับ เฮาก็เก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เก็บไปควานไปเก็บไปควานไปช่วงแรกมันก็ สิใช้เวลานานหน่อยจักหน่อยครับ นี่มันสิดึงออกยากนะครับเพราะว่ามันเป็นเห็ดหน้าแรกแล้วมันสิ มีอ่าความ เหนียวความแข็งแรงนะครับ มันสิออกยากนี่ครับคือ ออกมาลักษณะนี้คือปลอดภัยเลยครับ ออกทั้งหากทั้งอันนั้น ทั้งโคนของมันเลยครับเฮากะ ทำความสะอาดนิดหน่อยครับ เฮาก็เก็บดอกต่อไป เก็บต่อไปเรื่อยๆครับ เลือกเอาดอกที่เฮาต้องการเนาะครับเนาะถ้าเฮาเบิ่งว่า ดอกใดครับเฮาเก็บออกมาหล่อนๆแบบ นุ่นที่ออกมาเต็มแบบนี้ครับบางเทื่อเฮากะ ซองเบิ่ง ครับซองเบิ่งปากก้อน บ่มีหยัง เม็ดมะขามโพดกะอ่ะควานออกมาหน่อยนึง จังซี่ครับต่อไป เฮาก็เก็บไปเรื่อยๆครับเห็ดมันนอนถ้าเฮาเก็บอยู่เรื่อยเฮาสิคล่องครับ เฮาสิคล่องอ่า เฮาก็บ่ต้องควานหยังหลายครับเฮาก็เบิ่งดอกต่อไป เก็บไปเรื่อยๆครับ หรือว่าบางคนนะครับเนาะเก็บไปจนสุดจากมาควานที่หลังก็มีครับ อ่านี่แน่นมากเลยครับตัวนี้ครับต้องใส่แห้งหน่อยจังหน่อยครับ กำแน่นๆนี่ครับ อย่าให้มันหักครับ ให้มันออกมาลักษณะนี้เลย นะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ครับก็จะได้ฝากไว้เท่านี้ครับผมก็จะได้เก็บเห็ดต่อไปแล้วครับ อันนี้คือความรู้นะครับเนาะในการ นะครับเก็บเห็ดนะครับว่าเห็ดจังไหน เห็ดเฮาจะออกมานะครับจากก้อนได้ดีและก็การออกหน้าสองของเห็ดเฮานั่น มันจะออกได้สมบูรณ์ออกมาได้ดีคือเก่าครับ เอาสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ